เอาล่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญดาเกมเมอร์ทีวีหรือเพนดีนะคะทุกคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์คลิปดี ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้อาจจะมี stream Roblox มั้ง เขาไปโหลดมาแล้วหรือไม่ก็ Genshin กับหรือไม่ก็ Genshin หรือไม่ก็ RoV 3เกม นะคะทุกคน ตอนนี้ประมาณ 9:47 นาทีนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เวลาอัดคลิปพอดี เดี๋ยวจะอัดตอนไหนก็ได้ทุกคน ถ้าว่าง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขอให้มีแต่แหละเลย ฝั่งตรงข้ามโหอลิสเตอร์โบนี่
โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอ ไม่ใช่สำหรับข้า
ไบ ไอโอเลตสกัด ฝั่งลานาคอส ลุปริโป้ ลูบุนั่นแหละ เทวนัท โมทอส และเรามากันก็ รอดไหมไฟนี้
แต่ละเส้นทางที่เราเลือกเดิน ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
ตอนนี้ต้องรอดูว่าจะรอดหรือเปล่า
ถอย
แสงศักดิ์สิทธิ์
แตก แตกแตกที่ เราเล่นโหมดธรรมดาทุกคน เล่นแรงก็จะตึงไป
ถอย ถอย
เฮ้ย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีรวมตัว
สมองมีชัยเหนือพละกำลัง
An ally has been defeated.
ถอยขอด้วย ใจเย็นๆเรา ดีมาก
Enemy has been defeated.
เพื่อนถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน
ถอย
อย่าตุย
ถอย ป้องกัน มอทอส
คิดก่อนทำเสมอ
ไปไปไป โบนี่เอาอีกแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เข้าไป อีกเดี๋ยวก็เจอ
ตายซะ
Nice assist.
น่ารำคาญ
Has been defeated.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วยเลน Dark ของเราถูกโจมตีรวบตัว ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะโจมตี ไวโอเลตป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ไวโอเลต
ไปไปไป
โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอไม่ใช่สำหรับข้า
An enemy has been defeated.
ดีมาก
แต่ละเส้นทางที่เราเลือกเดินล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
An enemy has been defeated.
สวย นี่คือลูกศร
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถอย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สูดเข้าไปซะ
แตก
You have defeated an enemy.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวย
ถอยก่อน ฝากดูแลป้อมด้วย
ดูป้อมบนให้ด้วยนะเพื่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เกมนี้ไม่อยากพากเลยด้วยซ้ำพากไม่เป็นค่ะทุกคน
เหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ
โจมตี ไวโอเลตโจมตี ไวโอเลตรวมตัว
An ally has been defeated.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
คิดก่อนทำเสมอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
The power returns.
An ally has been defeated.
รวมตัว รวมตัว
Ultimate!
เพื่อนช่วยกันป้อมหน่อย
ต้องการกำลังเสริม ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
Your team has destroyed a tower.
ศัตรูเลนมังกรกลับมาแล้ว ถอยก่อน
โมทอสไปช่วยเพื่อนที
ช่วยดู เทวดัส
งั้นเหรอไม่ใช่สำหรับข้า
ช่วยดู เทวดัส
An enemy has been defeated.
ไหวไหมวะ ผมไม่ไหว
An ally has been defeated.
โจมตี ไวโอลิตป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
มันเอาอีกละมันเอาอีกป้อมปะวะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Onslaught. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ไบร์ทจะมาหรือเปล่า
เลนกลางระวังด้วย เคลียร์คลิป เลนกลางที
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ถอย
ผิดพลาดงั้นเหรอ
โบลี่ไม้เนี่ย
Enemy onslaught.
โบลี่มาปะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
เลนมังกรระวังด้วย ศัตรูเวทป่าเรา
An enemy has been defeated.
แล้ว รวมตัว
An enemy has been defeated.
บัฟโจมตีไม่เกิดได้เลย
Bloodbath.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราตุยเราไม่ตุย มั้ง อาจจะไม่ตุยไง
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้ทางที่เราเลือกเดิน ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Dominating. Enemy bloodbath.
ช่วยดู ลีโป
An ally has been defeated.
ถอย
skill ไม่มีแล้ว
คิดก่อนทำเสมอ
ถอย Recovery ยังไม่พร้อม
shutdown ซะหน่อยไหม
ได้เลย
ไบร์ท
ระวังมังกร
เหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ
กำลังไป ได้เลย
An enemy has been defeated.
หายแป๊บ หายเลย โอ้นี่หาย
ถอย
An enemy has been defeated. Enemy dominating.
ช่วยดู นาครอสระวังพุ่มไม้ด้วย ถอยก่อน
Shut down.
สมองมีชัยเหนือพละกำลัง
An enemy has been defeated.
เออลืมไปว่าอันติไม่มี
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย Dark Slayer สุดยอด
สวย
ช่วยดู มอทอส
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถอย
สงสัยสามความน่าดับเลยแถวนี้
แต่ละเส้นทางที่เราเลือกเดิน ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
โดยมงกุฎน่าดับ
Enemy ultimate. Enemy onslaught. Legendary.
ข้าจะสกัดเจ้าให้เป็นสารเคมี
แตก แตก ไวโอไปไหนแล้ววะตายเหรอไวโอ
Enemy bloodbath.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เก็บใบไม่ได้
เหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ
โจมตี สกัด
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
เก็บสกัดแทนแล้วกัน
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ฟิกเกอร์โยกเลยค่ะ
โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอไม่ใช่สำหรับข้า
ขอบัฟฟ้าได้ไหม
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขอบัฟฟ้า
สมองมีชัยเหนือพลัง
Enemy dominating.
โจมตีป้อมศัตรูเลย ได้เลย
เลย
จะโจมตีได้ไหม
ถอยก่อน
Enemy legendary.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ไปเลยชัดดาว
ขอโทษด้วย
Shut down.
ถอยใจเย็นๆ
An ally has been defeated.
ถอยฝากดูแลป้อมด้วย ได้เลย
ไม่ไหวจริงๆว่ะ
ป้อมเรากำลังถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
เพื่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เพื่อนไม่ดูป้อม
Shut down.
เจ๋งแจ๋ว
Double kill.
เพื่อนนะถ้านายดูป้อมนิดหน่อยก็ดีนะ
เอาข้าเพียง
กลับไปกันบ้านก่อน
แต่ละเส้นทางที่เราเลือกเดิน ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
เข้าใจแต่ไม่ได้ปิดไมค์เด้อ ปิดเปิดไมค์แล้วมันกระตุกอ่ะ
Ultimate.
คิดก่อนทำเสมอ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
จะได้ ไหวไหมเนี่ย
โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอไม่ใช่สำหรับข้า
เละแน่ๆเลยวันนี้
ถอย
โอ๊
You have been
ย
ขอโทษด้วย
defeated.
ยอมแพ้เลยดีกว่า ฉันจะลองยอมแพ้ดูว่าเพื่อมันจะช่วยสู้ไหม
Your tower has been destroyed.
รวมตัว
แต่ดูท่าทางน่าจะไม่ไหวแล้วละ ถามว่าอะไรไม่ไหวอะไรก็ไม่ไหวก็มันไม่ไหวจริงไหม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จะไหวไหม
Shut down.
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
เพื่อน
Enemy double kill.
ชิปเป่งละ
ป้อมใน ของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
ความโก
Slayer has appeared. กลับไปกันบ้านก่อน
Enemy triple kill. Your tower has been destroyed.
โจมตี
โอ้ยไม่ไหว
สกัด กลับไปกันบ้านก่อนถอย ได้เลย
Enemy dominating.
โอเคค่ะทุกคนพลิกเกมค่ะแพ้ค่ะแพ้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 เพื่อนหัวตัวย ไม่อยากอาวีแล้วเนี่ย เออไม่อยากแพ้แล้วว่า เอ้ยแม่งเอ้ย ก็ต้องไปตัดคลิปใส่ intro แพ้ก็แพ้เหอะเราไม่ได้เก่งทุกเกมอย่ามาบอกว่าเราไก่ บางคนอาจจะบอกว่าพี่ยังไม่ได้พูดผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะว่าพี่ไก่ยังไม่ได้ว่าพี่เลยแต่บางคนไงมันจะอาจจะบอกว่าเราไก่อะ คือทำไมไม่เล่นให้เต็มที่ คอยแก้ตัวตาหน้าแล้วกัน นะคะทุกคน ตานี้ก็โอเคช่างมันก่อนปล่อยมันก่อนค่ะทุกคน